ใส่เลย มาขุดปูกันนะคะ FC นี่ค่ะ ตัวปูนะคะ ได้หลายตัวแล้วนะคะ ลุงเสือขุด เหงื่อหย่อยปอกๆแล้ว วันนี้แดดร้อนนะคะ
ตัวกระปู
<laughs> หากะออกติ ซ้ำนี่ก็จักขุดฮูอยู่บ่
มันบ่ได้เข้าฮูซุมนี่
แม่นบ่ เอา
มันเป็นฮู ร่วง
ปูน้อย FC ตัวแค่นี้แหละ อันนี้แหละเขาเจ้าขุดขายตัวละ 2 บาทพุ่นเด้ ตัวละ 2 บาท ตัวใหญ่บ่เนาะ
ขวดเอาก็ได้ตัวนี้
โอ้ ไม่ต้องขุดนะคะ <laughs> เอามือควักเอาก็ได้ลุงเสือ
เดี๋ยวมันจะไม่กระแทกขี้คร้านคนเลิก โอ้
โอ้ย เอาเบิด
เอาปล่อยซะ
ว่าแต่ตีงได้ติ เอาเบิดเลย
ขี้กระเดือนตัวนี้
ปูนานะคะ ยามแล้งเกี่ยวข้าวเสร็จนะคะ คนก็จะมาหาขุดกันนะคะ ผู้เขาเจ้าขุดเก่งเขาเจ้าก็ได้หลายนะคะ ได้เป็นของพู้นแล้ว ดินยังเปียกอยู่ ว่ามันแจะแล้วบ่ ดินยังชุ่มเลย เปียกเป็ดๆอยู่ที่ดินไป นี่ตัวปูนะคะ
ตัวแม่
โอ้ ตัวใหญ่อยู่ ไต่งัวเงียงัวเงียอยู่ในถัง ควงแท้ สะขี้ดินมาใส่คนมันแห้งเปื้อน หาแกล้งแต่ผู้อื่นด้วยเพิ่น เห็นล่ะ โอ้ดินเปียกเป็ดๆเลย เห็นแล้ว นี่ค่ะตัวปูนะ ตัวแค่นี้ อันนี้รูใหญ่ คอยดูมันจะตัวใหญ่แค่ไหน คือสองหู อยู่เทิงก็มีอยู่ใต้ก็มี เบิ่งหน้าคนขุด เห็นล่ะ
เรียกตัวปู
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้ยอย่าหนีบกันไหมเฮ้ย บ่ได้เด้หนีบเจ็บอยู่เด้อเอาสองสามหูพุ่นบาดแต่นี่เอ้า คือลายแท้
มันหลายโลดบ่ได้ไปไกล
โอ้
เอาอยู่หม้องเดียวนี่ คือหัวบัวนี่
อยู่เป็นครอบครัวเลยบ่ในอีกตัวหนึ่ง FC ป้าดรูนี้มีปู3ตัวเลยนะคะยังอีกรูหนึ่ง โอ้มันสามัคคีกันเฉพาะมันเจาะได้หูใหญ่เนาะ3ตัวนะแยกกันอยู่ นี่อีกตัวหนึ่งมาแล้วโอ้
อีกตัวหนึ่งอยู่เทิงสิ
เอา <laughs> โผน ปาดมานแท้ ได้3ตัว4ตัวเลย FC รูเดียวได้4ตัวนะคะปาดติโถ
มันหูดอก มันก็อยู่หูไผหูมันนั่นล่ะ
เอากับ หูแรกก็มีหูเดียว บัดนี้ลงไปมันก็ไปแยกกันบาดนี้คนละหู ปาด หารูปูพี่น้อง เห็นอีกแล้ว
ปืดเอาก็ได้ตัว
แม่นบ่ อ้าว
อยู่ซื้อแท้หาปืดเอา บ่ได้ขวดบ่ได้ลงแท้
อยู่เลาะป่าหญ้าก็มีบาดนี้
อีกหูหนึ่ง
เออ ต้องเปิดหานะ FC ถึงจะเห็นนะ โอ้ย ผู้ขุดเหือหย่อยปอกๆแล้ว บ่ได้เลาะหายากตัวแน่นี่เนาะ เคลียร์หาเปิดหา ได้แล้ว โอ้ ไม่ลึกนะ FC ขุดแป๊บเดียวนะคะ อีเบะคือว่าอยู่ลึกแท้ เห็นไปเรื่อยๆนะ FC วันนี้ไม่ได้ไปช่วยงานที่วังปู่นะคะ รอรถนะคะ ฝากข้าวลงไปให้พี่สาวนะคะ รถนัดเที่ยงนะคะ ก็เลยออกมาขุดปูนะคะ ออกมาขุดปูรอรถนะคะ กว่าจะเที่ยงเนาะ ก็สิได้กระปูพอทำกับข้าวนะ FC จะเอาไปป่นนะ ทำป่น เอาไปผัดก็อร่อยนะคะ ปูน้อยนะคะ FC มันอ่อนนะ ปูตัวเล็กๆ ไม่ใช่ปูนาตัวใหญ่นะคะ หากับข้าวไว้ตอนเย็นนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ารถจะมาเขาก็จะโทรมาหาเราอีกรอบหนึ่งนะคะ ภาษาก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วกระสอบข้าวนะคะ เขียนเบอร์โทรเขียนอะไรให้หมดเรียบร้อยแล้ว
ผมมีกบก็แท้
อ๋อ มานหดกบพุ่นบ่ โอ้ ปูตัวนี้ใหญ่แท้ โอ้ย <laughs> เหงื่อลุงเสือหน่อยปกๆเลยพี่น้อง เอาอยู่บ่หมวก เอา นั่น ให้ใส่หมวกผัดเหอะ โอ้ บ่ธรรมดาเลย นี่ได้หลายตัวแล้ว ผัดนะ FC ผัดกะเพรานะคะ ผัดเผ็ดก็อร่อยนะคะ ผัดกิน ต้มปนกับมัน ผัดนี่เราก็ต้องแกะเหมือนเดิมแหละนะคะ เพราะว่ากระดองมันกินไม่ได้เนาะ ถ้าผัดเป็นตัวเลยบ่ ผัดเป็นตัวแล้วก็มาแกะกินนั่นนี่บ่ เอาคุให้ลุงเสือ เอา เอา โอ้ มันเก่งแท้เด้อ มันอ่าน งับเฮาเด้อ นี่ เดี๋ยวหารูปูช่วยลุงเสือก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระนุนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่องลุงเสือภาษา Channel นะคะ ฝากดูคลิปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ